สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยดอกไม้งามตา ครูนางและคุณครูทุกคนจะพาเด็กๆออกไปสำรวจบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราว่ามีดอกไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ตลกตอกแตก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี
ไม่มี
ดอกจำปา
ไม่มา
ดอกยี่โถ
ยังไม่โต
เอาตกลงครูนุชมีดอกอะไรที่ศูนย์เด็กเล็กเรา
นี่ค่ะ ดอกทองอุไรค่ะ สีเหลืองสวยมากเลยค่ะอ้าวแต่ว่ายังมีอีกดอกหนึ่งนะคะคุณครูนาง มีดอกเข็มด้วยค่ะ
อ้าวเหรอคะอยู่ไหนกัน
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ไปกันเลย
ไปเล ย
นี่ค่ะเด็กๆ อันนี้คือดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา มีสีแดงด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าครูโอจะพาไปดูดอกอะไรอีก ไปกันเลยค่ะ
มาดูกันนะคะเด็กๆค่ะมาดูว่า ครูจะพาเด็กๆมาดูดอกอะไรกัน อันนี้คือดอกคุณนายตื่นสายค่ะอุ้ยมีหลายสีมากเลย มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆค่ะดูสิ อันนี้สีชมพู อันนี้สีเหลือง เอ๊ะเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูดอกต่อไปนะคะ ว่าคุณครูเอื้อมจะพาเด็กๆไปดูดอกอะไรไปกันเลยค่ะ
ดอกต่อไปดอกพุธนะคะ สีอะไรคะ สีขาวค่ะ
เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรามีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยแล้วที่บ้านของเด็กๆมีดอกอะไรบ้างคะ กิจกรรมส่งการบ้านก็คือให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับดอกไม้แล้วอย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าที่บ้านของลูก มีดอกอะไรบ้างเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย